สวัสดีครับผม มาดูรอกที่ผมลงประกาศขายนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น Abu 6000C นะครับ รุ่นเก่า มีกล่องกระดาษนะครับ กล่องหนัง คู่มือ นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประแจเม็ดหน่วงอยู่ในกล่องหนังนะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมผมให้เป็น 98 แล้วกัน มีรอยตรงนี้จุดเดียว นะรอยเล็กๆจุดเดียวนะครับ ครับ โดยรวม ยัง สวยสะสมได้ แน่นอน ครับผม หายากครับตัวนี้หายากมากๆที่จะมาพร้อมกล่องกระดาษ นะครับ มาพร้อมกล่องกระดาษเดิมเนี่ยหายากมาก ถ้ามาพร้อมกล่องหนังพอมีครับ แต่มาพร้อมกล่องกระดาษหายากจริงๆครับตัวที่2เป็น 6005 C3 นะครับ ตัวนี้ ให้ใหม่เลยแล้วกัน นะครับ ก็ ให้เป็นของใหม่เลยนะครับ มามีฐานมีอะไรมาเรียบร้อย นะครับ เนาะ มีคู่มือนะ มีคู่มือ ประแจอะไรมีครับผมมีอะไรมาด้วยไม่รู้เนี่ยครับ ครับผม ถือว่าครบครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตัวที่3เป็นอะไรตัวนี้ เป็น 6005 C3 2 Speed 6005 C3 2 Speed นะครับ โดยรวมก็ ยังกิ๊บกิ๊บอยู่แล้วครับ นะฮะ ครับ โดยรวมยังสวยสะสมได้ครับ วารันตี ครับ ก็ประมาณสัก98 99อยู่ประมาณนั้นนะครับผม ตัวที่3เป็น Abu BM 6006 เฮ้ย 5600 CL โอ้ยไม่ได้ใส่แว่นตา 5600 CL ครับ ตัวนี้ อย่างนี้ น่าจะ95นะตัวนี้ครับ เพราะดูละมีรอยตรงนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหม เห็นรอยไหมฮะ ครับรอยบางๆเล็กๆบางๆนะครับ อย่างนี้ ระวังข้างๆด้านหลัง ครับ บนขออภัยถ่ายมือเดียว นะครับประมาณนี้ อ้าวมาดูตัวที่ 5 ตัวที่ 5 ตัวนี้ อาบู 6,000 6,000 นะ 6,000 เลสโอ้ นี่ก็หายากครับในสภาพสวยๆนะ ยากมาก ตัวนี้ 99 แล้วกันครับอ้าว ครับผม หายากนะครับบอกไว้ก่อน ครับ ตัวที่ 6เป็นอาบู 7,000 ซินโครน นะ 7,000 ซินโครน มีร่องรอยการใช้งานเอาไปใช้งานได้ เอาไปใช้งานโอเค ครับไม่ขี้เหร่ ครับ นะ ประมาณนี้ ตัวสุดท้ายตัวที่ 7 อาบู 9,000 นะครับ อาบู 9,000 CL ครับ นี่ก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ดูไปเรื่อยๆครับ โดยรวมก็ถือว่าเขาใช้งานก็โอเค 95 สภาพ 95 ครับ มี ตรงนี้ที่เห็นนิดนึง เป็นจุดๆตรงนี้ครับ นั่นแหละฮะฝาข้าง ครับ ประมาณนี้แล้วก็รอยคราบสปูน นิดหนึ่งครับผม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับพอดีผมติดภารกิจเร่งด่วน นะครับแต่ว่า ก็ มีน้าถามนะครับผม ก็7ตัวนะครับ5ตัวไม่มีกล่องนะครับมีกล่องแค่ ตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยไอตัว อะไร 6,000C นะครับรุ่นเก่ากับ 6,500 C3 ตัวนี้ครับที่มีกล่องนอกนั้นไม่มีกล่องนะครับมามีแต่ตัวรอดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ